โรงเรียนเลิศล่าจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาเมื่อวันอังคารที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยผู้ปกครองได้พบกับผู้บริหาร รวมทั้งคุณครูชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพื่อรับฟังแนวทางการจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษา การดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคล สัมผัสบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และใส่ใจในทุกห้องเรียน ภายในงาน ผู้ปกครองได้ชมผลงานและการแสดงความสามารถของนักเรียน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทักษะรอบด้าน ที่นักเรียนได้เรียนรู้จากโรงเรียนเลิศล่า ก่อนเข้าสู่กิจกรรม Demo Class เพื่อสัมผัสรูปแบบการเรียนการสอนจริง กับคุณครูระดับชั้นมัธยม พร้อมการดูแลอย่างอบอุ่นจากพี่ๆ ที่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดตลอดกิจกรรม ก้าวสู่การเรียนรู้ที่อบอุ่นและปลอดภัย ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเป็นรายบุคคล มาร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวเลิศล่าของเรา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ววันนี้